ถ้าคุณอยากสร้างกล้ามด้วยการเข้ายิมแค่ สาม วันต่อสัปดาห์ ผมจะแนะนำให้จัดโปรแกรมตาม สาม ข้อนี้เลยครับใครอยากใช้เวลาในยิมแค่ สาม วันต่อสัปดาห์เพื่อสร้างกล้าม กดเซฟคลิปนี้ไว้จัดโปรแกรมตามได้เลยนะครับ ข้อแรกเราจะจัดโปรแกรมฝึกแบบ upper lower และแขน แล้วจบด้วย full body ครับ วันแรก upper body เนี่ยเราจะเล่นกล้ามเนื้อมัดหลักของช่วงบน ซึ่งก็คืออกไหล่และหลังนะครับ วันที่ สอง lower กับแขนเนี่ยเราจะเล่นกล้ามเนื้อขา ก้น แล้วก็แขนนะครับ ทั้งหน้าแขนหลังแขนเลย แล้ววันสุดท้าย full body เนี่ยเราจะเล่นกล้ามเนื้อทุกมัดอีกรอบหนึ่งครับ ข้อที่ สอง คือผมจะแนะนำให้เล่นเป็นท่า compound แทบจะทั้งหมดเลย กล้ามเนื้อเราจะได้พัฒนาไปหลาย ๆ ส่วนพร้อมกัน โดยที่ไม่ต้องเล่นหลายท่าเกินครับ ผมอยากให้เลือกท่าฝึกตามนี้ครับ กดแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ผมสรุปไว้ให้หมดแล้ว พร้อมตัวอย่างท่าด้วยนะครับ เพื่อความสะดวก แล้วข้อสุดท้ายคือเราจะเล่นเทคนิค reverse pyramid training ในทุกท่า compound เลยนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราพัฒนาความแข็งแรงได้ง่ายมาก ๆ ให้เราวอร์มไล่น้ำหนักไปเล่นเซตจริงเซตแรก หนักที่สุดเล่นแค่ สี่ถึงหก ครั้ง เซตที่สองเนี่ยลดน้ำหนักจากเซตแรกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเล่น หกถึงแปด ครั้ง และเซตสุดท้ายเนี่ยลดน้ำหนักลงมาจากเซตที่ สอง อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเล่น แปดถึงสิบ ครั้งครับ แต่ในส่วนของท่าบางท่า เช่นแขนหรือไหล่ข้างเนี่ยอาจจะปรับจำนวนครั้งให้สูงขึ้นหน่อยตามชอบได้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากสร้างกล้ามด้วยการเข้ายิมแค่ สาม วัน ลองจัดโปรแกรมตาม สาม ข้อที่ผมบอกไปได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากมีโปรแกรมเวทที่ตอบโจทย์กับเป้าหมายและเวลาที่ตัวเองมี ก็มาเทรนออนไลน์กับพวกเราได้นะครับ